ดินแดนแห่งความสวยงามประเทศมาเลเซีย ฉากที่ปรากฏในหนังย้อนยุค เห็นกันไหมครับ ดาราแห่งศตวรรษที่ 19 ถูกสร้างด้วยมือมนุษย์ แน่นอนครับ เรากำลังพูดถึงรถจักรไอน้ำโกตากินะบาลูที่มีอายุนานกว่า 50 ปี ที่โกตากินะบาลูครับมีสิ่งหนึ่งที่เป็นที่เลื่องลือ และสิ่งนั้นก็คือรถจักรไอน้ำครับ มีผู้คนมากมายที่มาใช้ประโยชน์จากมัน โดยเฉพาะการถ่ายภาพแต่งงานของคู่บ่าวสาวล่ะครับ
คือวัฒนธรรมการถ่ายภาพแต่งงานที่ใช้ฉากหลังเป็นของโบราณแบบนี้ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนนะครับ ดังนั้นคู่บ่าวสาวจำนวนมากก็จึงมาถ่ายภาพกันที่นี่แหละครับ
ในยุคอันเฟื่องฟู รูปร่างแสนคลาสสิกที่เหมือน Galaxy Express มันถูกสร้างขึ้นในปี 1955 มีอายุกว่า 60 กว่าปีแล้วครับ
ถ้าไปที่พิพิธภัณฑ์ก็จะเห็นมันเหมือนกันนะครับ <laughs>
ทีมซ่อมบำรุงที่ต้องหมั่นตรวจเช็คอยู่เสมอ เป็นเหมือนดังแพทย์ที่มีหน้าที่ดูแลคนไข้ล่ะครับ
เราจะเช็คกันสัปดาห์ละ2 ครั้งนะครับ
สิ่งที่เป็นเหมือนโบราณวัตถุ โอ้ ไม่จริงใช่ไหมครับ ไม่อยากเชื่อเลยครับ มันวิ่งได้ด้วย
จะไปแล้วนะครับ
มันไม่ได้เป็นแค่เศษเหล็กครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าตอนนี้ครับเครื่องจักรนั่นกำลังขนอะไรอยู่นะ มันก็คือไม้นี่เองครับ เหตุผลที่ต้องขนไม้ใส่ในรถไฟหรือว่ามันจะใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิง รถจักรไอน้ำโกตากินะบาลูใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนแทนถ่านหินนั่นเองครับ
เราต้องใช้ไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ซึ่งไม้พวกนี้นี่จะมีอยู่เป็นจำนวนมากในภาคเหนือนะครับของรัฐซาบา มันถือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดสำหรับรถจักรไอน้ำของเราเลยล่ะครับ
มรดกจากการเป็นเมืองขึ้นกลายเป็นโบราณวัตถุที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่นไปแล้วครับ เวลาตี 5ของวันถัดมา การเตรียมการรถไฟที่เริ่มต้นขึ้น พนักงานที่มาตั้งแต่เช้าตรู่พวกเขามาทำอะไรกันแน่ครับ การทำงานท่ามกลางความมืดทำให้เขาต้องเปิดไฟหน้ารถไว้ด้วยครับ
ผมต้องเปิดไฟไว้ตลอดแหละครับ เพราะมันมืดมากนั่นเองครับ
ทำไมมาแต่เช้าล่ะครับ
อ๋อ ก็เพราะว่าไอ้การผลิตไอ้น้ำเนี่ยมันใช้เวลานานมากเลย
น้ำที่ต้มด้วยไม้ฟืนจะมีประสิทธิภาพในการผลิตไอน้ำครับ นี่คือหัวใจของรถจักร เพียงแค่มือสองมือก็สามารถทำให้ระบบการทำงานของรถจักรไอน้ำสมบูรณ์แบบอย่างไม่น่าเชื่อละครับ
ถ้านับจากตอนนี้เราก็จะรออีก 2-3 ชั่วโมงละครับ จากนั้นก็ใส่เพิ่มอีกครั้ง
ช่วงเวลาที่น้ำถูกต้มด้วยไม้ล่วงเลยไปสู่เช้าที่สดใส รถที่เข้ามามีอย่างต่อเนื่องครับความวุ่นวายในสถานีชาวถึงอารู กลุ่มนักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างลงมาจากรถบัสเพื่อมาโดยสารรถจักรไอน้ำครับ เสียงหวูดที่ดังก้องแสดงถึงการมีชีวิตของรถจักรครับ ภาพที่ปลุกความคิดถึงเหมือนย้อนกลับไปสู่อดีต นักท่องเที่ยวต่างพากันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับพระเอกของเราครับ รถจักรไอน้ำจะมีความพิเศษอย่างไรนะด้านในของรถจักรนี้ครับมีความแตกต่างจากด้านนอกด้วยการตกแต่งห้องโดยสารที่ทันสมัยไม่เว้นแม้แต่ห้องน้ำเลยนะครับ เราไปดูห้องเชื้อเพลิงกันดีกว่าครับ ฟืนที่ถูกใส่ลงไปในเตาทีละท่อนรถจักรไอน้ำที่ต้องอาศัยฟืนดูหน้าเขาสิครับท่าทางร้อนนะเนี่ย
โอ้ ร้อนครับ ตอนทำแรกๆร้อนมากครับแต่ว่าหลังจากผ่านไปประมาณ6 เดือนนะครับไม่สิ2 เดือนผมก็
ณเคาน์เตอร์ขายตั๋ว มีผู้โดยสารต่อแถวซื้อตั๋วจำนวนมาก สิ่งที่ถูกมอบให้พร้อมกับตั๋วก็คือพาสปอร์ตนั่นเองครับ
นี่คือพาสปอร์ตที่ใช้ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ ผมไม่เคยเห็นพาสปอร์ตสำหรับรถไฟมาก่อนเลยนะ
เหมือนกับการไปต่างประเทศเลยครับ คุณจะได้ตราประทับของสถานีต้นทางจากนั้นคุณก็จะได้ตราประทับ ที่เป็นชื่อของสถานีทุกสถานีที่คุณผ่านล่ะครับ
เพื่อเพิ่มความสนุกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับผมก็จะประทับตาให้พวกเขาเองล่ะครับ
รถไฟที่จะออกตอน 10 โมงเสียงหวูดเริ่มดังก้อง ในที่สุด รถจักรไอน้ำก็ออกเดินทาง รถไฟที่วิ่งวันละ6 รอบทุกวันพุธและวันเสาร์โดยมีระยะทางจากการวิ่งจนถึงรัฐปาปารวมทั้งสิ้น 66 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ของรถไฟที่มองออกไปด้านนอกเพื่อเช็คเชื้อเพลิงปูน
เราต้องรักษาอุณหภูมิที่150 องศานะครับ
ความสุดยอดที่โดดเด่นของชาวมาเลเซียก็คือความอดทนต่อทุกสิ่งนั่นเองครับ และอีกด้านหนึ่งนั้น บรรยากาศที่แสนสงบสุขของห้องผู้โดยสารเหล่าพนักงานต่างบริการผู้โดยสารอย่างเต็มที่ ครัวซองฝรั่งเศสที่นุ่มลิ้นเสิร์ฟพร้อมกับชาร้อนจากอังกฤษที่หวานละมุน ผู้โดยสารต่างจิบชาไปพลางแล้วก็ชมวิวไปพลางครับ
โอ้ยวิวสวยจริงๆ
ด้วยความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้สามารถเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามได้ไม่ยากเลยครับ
ฉันคิดว่ามันวิเศษมากๆเลยค่ะ ตอนที่ฉันเด็กๆเนี่ยฉันชอบรถจักรไอน้ำมากเลย
หลังจากเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับรถจักรไอน้ำก็มาถึงสถานีปาปาแล้วล่ะครับ นักท่องเที่ยวต่างลงมาจากรถจักรไอน้ำ แล้วก็เดินทางยังสถานที่แห่งหนึ่งครับนั่นก็คือตลาดตาลีปาปาครับ ที่สามารถละลายทรัพย์ในกระเป๋าสตางค์ของคุณได้อย่างรวดเร็ว ของขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือกล้วยล่ะครับแม้แต่ข้าวก็ใช้ใบกล้วยในการห่อ
ชิ้นละ2 ริงกิต2 ชิ้น4 ริงกิต
เชิญชิมก่อนครับ อร่อยมากเลยนะครับ
ใจดีมากเลยครับ ถ้าเป็นที่เกาหลีเราจะใช้ใบบัวใช่หรือเปล่าครับ รสชาติเป็นยังไงครับ
คือผมว่ารสชาติมันก็เหมือนกับข้าวบ้านเรานี่แหละครับ แต่ว่าของเขาจะอ่อนกว่าเรานิดหน่อยครับ
เมื่อเดินเข้ามาอีกนิดนะครับคุณจะพบกับเต็นท์ขายของที่ขายของทอดมากมายที่สามารถทานได้โดยไม่เบื่อ รถไฟจะจอด 40 นาทีครับทั้งคนซื้อและคนขายจึงต้องรีบเร่งมือกันอย่างสุดความสามารถ แป้งขนมที่ละเลงในกระทะกลมๆถูกโรยหน้าด้วยอะไรกันนะ
อ๋อเนี่ยครับถั่วลิสงครับ
ถั่วลิสงเหรอ
ใช่ครับ
หลังจากที่โรยด้วยถั่วลิสงบดก็รอให้แป้งสุกจนเป็นสีเหลืองทองจากนั้นก็พับครึ่ง ตามสไตล์โกตากินะบาลูก็จะได้เครปถั่วแสนอร่อยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีขนมอีกอย่างหนึ่ง เริ่มจากการตีแป้งให้ขยายออกจนเป็นวงกลมใหญ่ๆครับแล้วก็นำไปทอดน้ำมันต่อด้วยการทาเนยลงบนแป้งร้อนๆครับ พับมุมแป้งทั้ง4ด้าน ว่าแต่ว่าขนมที่เพิ่งทำเสร็จนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
มาตาบะค่ะ
ฮะ
มาตาบะ
มัตตะบะ
มะตาบะค่ะ
อ๋อครับ
ของทอดสไตล์โกตากินะบาลูน่ากินจังเลยครับ ว่าแต่ว่าพี่คนนี้กำลังทอดอะไรอยู่ครับเนี่ยของข้างในมันคืออะไรทำไมคุ้นจังเลยอ่ะ
อ๋อมันคือกล้วยนะครับ
กล้วยนี่เอามาทอดได้ด้วยเหรอครับ
กล้วยเหรอคะ
ผลไม้ที่แสนธรรมดาอย่างกล้วยจะกลายเป็นขนมแบบนั้นได้ยังไงครับเนี่ย
ทำให้เราดูหน่อยนะคะ
อ๋อได้เลยครับ
ใช่ผมเปรียบดูแล้วนะครับมันก็คล้ายกับมันฝรั่งทอดของเกาหลีบ้านเรานี่แหละครับท่านผู้ชม สุดท้ายแล้วรสชาติของกล้วยทอดจะถูกปากเหล่านักท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปถามเขากันดีกว่าครับว่าอร่อยไหม มาดาม
อืม
รสชาติเป็นยังไงครับ
อืมอืมอืม <laughs> อร่อยค่ะรสชาติเหมือนกับปอเปี๊ยะเลยล่ะค่ะอืม
และกล้องที่กำลังแพนไปอยู่นั้นจะเห็นวิวทิวทัศน์อะไรกันนะครับ ทำไมรถจักรไอ้น้ำขบวนนี้มันมาแต่หัวล่ะครับเนี่ยแล้วส่วนตัวของมันไปไหนครับ รถจักรไอ้น้ำที่แล่นมาอย่างช้าๆในที่สุดก็มาถึงจุดสิ้นสุดของรางสักทีครับ รถจักรโกตากินะบาลูที่ไม่สามารถเลี้ยวกลับได้เองจึงต้องใช้อุปกรณ์ช่วยหมุนขบวนกลับ180 องศาครับ การหมุนหัวรถจักรก็เพื่อออกจากสถานีปลายทางนั่นเองล่ะครับ การหมุนแบบนี้ครับเราสามารถเห็นได้จากรถจักรไอน้ำที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 19 เท่านั้นครับ รถจักรต้องใช้เวลาหยุดพักเครื่องเป็นเวลาทั้งสิ้น 40 นาทีด้วยกันครับ ช่างบำรุงให้สัญญาณอย่างช้าๆครับ ส่วนหัวขบวนและส่วนท้ายของขบวนที่ค่อยๆเชื่อมติดกัน การตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนเพื่อความปลอดภัย จากนั้นช่างบำรุงก็จะให้สัญญาณอีกครั้งเท่านี้รถจักรก็พร้อมเดินทางแล้วครับ อาหารกลางวันมาส่งแล้วครับ กล่องข้าวกลางวันที่มีด้วยกันถึง4ชั้น อาหารที่อยู่ข้างในก็คือ โอ้โห ข้าวซึ่งเหมือนกับหลุดออกมาจากภัตตาคารครับมีทั้งของคาวจนถึงของหวานดูน่าทานมากๆเลยครับ การทานไปชมวิวไป ช่างเป็นการทานมื้อเที่ยงที่น่าอิจฉาอะไรเช่นนี้ครับ กล่องข้าวแสนอร่อยสไตล์อังกฤษโบราณที่เต็มไปด้วยความทรงจำเป็นยังไงบ้างครับ
วิเศษมากค่ะ มันอร่อยมากแล้วก็เก๋มากๆเลยค่ะ
ห้องอาหารที่เต็มไปด้วยความสุขท่ามกลางบรรยากาศของทิวทัศน์ธรรมชาติทั้งสองข้างทาง เวลา3 ชั่วโมงครึ่งเป็นการเดินทางท่องเที่ยวที่แสนคุ้มค่าที่เหมือนกับการนั่ง time machine ย้อนกลับไปสู่อดีต
มันสวยมากเลยครับ
สนุกมากๆเลยค่ะอยากไปอีกจริงๆเลย
อ่า ใช่แล้วครับ
ทันทีที่พวกเรากลับมาถึงฝนก็ตกลงมาทันทีเลยครับ แต่พนักงานก็ยังคงต้องทำงานอยู่อากาศช่างไม่เป็นใจจริงๆ
มันก็เป็นแบบนี้แหละครับเอาแน่เอานอนไม่ได้แหละครับ
แย่เลยนะคะ
<laughs> ครับ
เมื่อนำรถจักรไอน้ำมาถึงลานว่างครับ พนักงานคนนี้ก็เริ่มทำอะไรบางอย่างกับมันทันที เพราะไฟที่ยังไหม้อยู่อาจจะเป็นอันตรายได้ครับ เขาจึงต้องฉีดน้ำเข้าไปด้านในเพื่อดับไฟนั่นเองล่ะครับ
ฝนตกแบบนี้ก็ยังต้องฉีดอยู่เหรอคะเนี่ย
ครับใช่ครับ
ฝนตกแบบนี้ก็ยังต้องฉีดอยู่เนาะอืมค่ะค่ะอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายพนักงานต่างนั่งรอเพื่อให้เครื่องยนต์เย็นอย่างใจจดใจจ่อ
ผมรักมันมากเลยครับ รถจักรไอ้น้ำเนี่ยทำให้ผมมีเพื่อน และ มันทำให้ตัวผม รู้เรื่องประวัติศาสตร์ นี่เป็นเหตุผลที่ผม มาทำงานนี้ครับ
พนักงานประจำรถจักรไอน้ำโกตากินาบาลูต่างมีความหวังว่านักท่องเที่ยวทุกคนจะมีความสุข นี่คือรถจักรไอน้ำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข